สนับสนุนโดยน้ำมันรำข้าวคิงคุณประโยชน์เพื่อคุณ สำหรับเพื่อนๆที่ลดน้ำหนักควบคุมอาหารนะครับหลายๆคนเนี่ยจะกำหนดมื้อโกงขึ้นมาให้กับตัวเองหรือเรียกว่ามื้อปล่อยผีแล้วกันนะครับ cheat meal ให้กับตัวเองเนี่ยวันนี้เราจะมาพูดคุยกันและลองค้นหาคำตอบนะครับในมุมมองของนักโภชนาการว่าเจ้า cheat meal เนี่ย มันมีข้อดีข้อเสียยังไงครับอาจารย์ครับสำหรับคนที่ควบคุมน้ำหนักส่วนมากเขาจะมี cheat meal ใช่ไหมครับ
เขาจะมี
บางคนอาจจะแบบว่าหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์
ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ครับ
weekly เขาบอก
ครับแล้วก็จะไม่เป็น cheat day ด้วยใช่ไหมครับอาจารย์จะย่อให้เหลือแค่มื้อเดียว
มื้อเดียวค่ะมื้อเดียวจริงๆค่ะมันเป็นผลดีต่อจิตใจของคน
ครับ
ควบคุมน้ำหนักเนื่องมา
เหมือนให้รางวัลตัวเองป่ะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่า ถ้าตามหลักนะคะเวลาลดน้ำหนักอะค่ะเขาอาจจะ
ครับ
จำกัดตัวเองเสร็จแล้วของที่ตัวเองชอบกินอาจจะเป็นของที่ไม่มีประโยชน์เป็น unhealthy choice นะคะ
ครับ ครับ อ่า ครับ
เสร็จแล้วพอ weekend ก็คือ plan ตัวเองตามหลักคนที่ทำ
ครับ
cheat meal อะค่ะเขาจะมีวางแผนของตัวเองว่าจะกินตอนไหน
ครับ ครับ
เขาเช่น weekend วันหยุดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เพื่อเป็นกำลังใจจริงๆมันเป็นเรื่องของจิตใจก็คืออันที่หนึ่งได้กินของที่ตัวเองอยากจะกิน
ครับผม
อันที่สองก็คือ เป็นกำลังใจว่าเดี๋ยววันเสาร์เนี่ยจะได้ cheat แล้วนะเพราะฉะนั้นในระหว่างวันเนี่ยก็จะอดทนแต่จริงๆแล้วในหลักการลดน้ำหนักนะคะ
อดทนได้
คือ ถ้าเขาทำ cheat meal เนี่ยถ้าเราไปอ่านรีวิวก็จะเจอว่ามันจะมีผลต่ออัตราการเผาผลาญเพราะว่าถ้าอดอาหารเนี่ยร่างกายมันจะปรับ
ครับ
อัตราการเผาผลาญลงอัตโนมัติอะค่ะว่าไม่ใช้พลังงานเยอะเพราะตอนนี้เหมือนมีเชื้อเพลิงเข้ามาในร่างกายน้อยนะคะยกตัวอย่างเช่นเราเห็นเด็กขาดสารอาหารในประเทศด้อยพัฒนาทำไมเขาไม่ตาย
ครับ ครับ
เพราะว่าร่างกายมันปรับตัวมันเองให้มีชีวิตรอดคนที่ลดน้ำหนักแบบนี้ค่ะคือคนที่จำกัดอาหารมากๆนะคะก็เลยต้องมี cheat meal จริงๆแล้วในหลักของการลดน้ำหนักที่ถูกต้องตามหลักโภชนาการเนี่ยเราให้กินครบทุกมื้อนะคะเราไม่ให้อด และให้กินครบทุกหมวดหมู่เลยนะคะเพียงแต่ว่าเลือก healthy choice
ลดปริมาณ อ่าครับ
เช่นไม่กินอาหารทอดกินเนื้อสัตว์ไม่ติดมันนะคะดื่มนม
ครับ ครับ
low fat เพื่อที่จะลดพลังงานจาก fat อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ถามว่า cheat meal มีข้อดีไหมก็แค่ทางด้านจิตใจนะคะแต่
จิตใจ
ก็ได้ไปสัมภาษณ์นะคะเพื่อนร่วมงานแล้วก็น้องๆที่ลดน้ำหนักนะคะ เขาก็บอกเลยว่าถ้า cheat meal เนี่ยบางทีไม่ต้องตั้งใจบางทีเรามีอีเวนต์มีเหตุการณ์ที่เราจะต้องไปเช่นงานเลี้ยงเราไปกิน
อ่าโอเค
ก็ถือว่าตรงนั้นก็คงไม่ไปนั่งบอกคนในงานว่าเราควบคุม
ช่วงนี้ลดน้ำหนักอยู่
ค่ะเราก็กินไปอย่างนั้นค่ะแต่เขาบอกว่าเขากับตัวอาจารย์คนนี้เองนะคะก็คือลดมาได้แล้วเนี่ย14 กิโลใน3 เดือน
ครับผมอุ้ยเยอะมากครับ
ค่ะ เยอะมากค่ะแล้วก็ อาจารย์เขาบอกว่ามีอยู่วันหนึ่งไปประชุมก็เลยไปกินเขาเลี้ยงแบบ เลี้ยงบุฟเฟ่ต์นะจะเป็นบุฟเฟ่ต์กินไปเยอะมาก
ก็เลยบอกตัวเองว่า cheat meal แล้วกัน ครับ
cheat meal แต่ว่าอาจารย์เขาบอกว่ากลับมาปั๊บมาชั่งน้ำหนักนะคะ2 กิโลขึ้นเลย
โอ
แล้วก็รู้สึก guilty ว่าไม่น่ากินกินไปแล้วเนี่ยต้องใช้เวลา5
้
วันในการจะเอา2 กิโลนั้นลดลง
อื
นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าในมุมมองนักโภชนาการนะคะอยากจะให้มันการลดน้ำหนักของเราเนี่ยค่ะ
ม
steady ก็คือ
สม่ำเสมอ
สม่ำเสมอค่ะ
ครับ
ทีนี้การ cheat นี่ก็คือจิตวิทยาก็คือเราอยากกินของที่เราชอบกินแล้วเราไม่ได้กินในระหว่างควบคุมน้ำหนักของนั้นอาจจะเป็นไม่ใช่ healthy choice ก็คืออาจจะเป็นอาหารทอด
ครับ
อาหารที่ไม่มีประโยชน์ทีนี้ถามว่ากินได้ไหมกินได้นะคะก็จะมีอาหารที่เขาแนะนำถ้า cheat meal คือจำกัดด้วย1จานเลยเอาของที่เราอยากจะกิน
ครับ
ให้มันจำกัดอยู่ในปริมาณ1จานพอเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราไปอ่านนะคะ cheat meal เขาจะแนะนำว่ากิน cheat meal เสร็จไม่ให้นั่งชั่งน้ำหนัก เพราะว่ามันจะเสียกำลังใจเพราะว่าถ้าไปืกินเยอะขนาดนั้นนะคะมันขึ้นที2กิโลแล้วเราก็จะหมดกำลังใจเพราะว่ากว่าจะเอาน้ำหนัก2กิโลออกไปได้อะค่ะ
อืม อ ม อือฮึ อือฮึ พูดง่ายๆ ถ้าเผื่อในหลักการของนักโภชนาการ ในมุมมองของนักโภชนาการก็คือว่าไม่มีการที่ว่า cheat meal จะเข้ามาแล้วช่วยทำให้น้ำหนักลงเพิ่มไม่
ใช่ค่ะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ไปเจอน้องของเพื่อนคนหนึ่งนะคะก็น้ำหนักลงเลยลงแบบเห็นชัดเลยนะคะก็ถามว่าลงไปเท่าไหร่ประมาณ10กิโล
ครับ ครับ
ในช่วงโควิดเลย
ครับ
และก็ถามว่าทำอะไรบ้างนะคะก็เหมือนกันเลยอาจารย์ที่คณะที่ว่าไปสัมภาษณ์เนี่ยเป็นผู้ชายบอกเลยว่าช่วงโควิดเนี่ยมีข้อดีคือได้เดิน
ครับ ครับ
สำหรับอาจารย์นี่นะคะผู้ชายเนี่ย เดินวันละ40นาทีเช้า
ครับผม
เย็น40นาทีเดินในหมู่บ้านแล้วก็ลดอะไรคะลดน้ำหวานลดของทอดแค่นั้นเองค่ะลด14กิโลใน3เดือน
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ไปเจอน้องอีกคนหนึ่งสนใจว่าเอ๊ะเขาทำได้ยังไงเขาบอกว่าแค่ไปเดินเดินเร็วอะค่ะเดินในสวนรถไฟ
ครับ
ประมาณ20นาทีแล้วก็งดพวกน้ำหวานที่เคยกินน้ำอัดลมน้ำอะไรเงี้ยแค่นั้นเองค่ะลด 10กิโลในช่วงหลังโควิด
ครับ ครับ ก็ลด
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะในการลดน้ำหนักที่ถูกต้องเราต้องมาประเมินตัวเราเองว่า
อืม
อะไรที่เรากินไปแล้วแล้วให้พลังงานเยอะแล้วไม่มีประโยชน์เช่นสังเกตนะคะคนที่น้ำหนักเยอะๆจะชอบกินของทอดชอบกินเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลนะคะกาแฟเย็นอย่างเงี้ยค่ะเคยยกตัวอย่างไปแล้วนะคะ
ครับ เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆคือการโกงอะไรกันนะมันไม่มีอยู่จริงหรอกคุณกินอะไรไปคุณก็ได้อย่างนั้นเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะมี
ค่ะ
cheat meal จริงๆก็คือว่าจำกัดละกันให้มันเหมาะสมนะครับอย่าให้มันแบบว่าต้องแบบว่าถอยหลังย้อนกลับไปเพื่อมาเริ่มต้นใหม่อะไรอีกครั้งหนึ่งเลย
ค่ะ ค่ะ แล้วก็กินที่ของที่เราชอบจริงๆที่เราอยากกินจริงๆไม่ใช่แบบว่าโหกินทุกอย่างที่ไม่ได้กินในช่วง
ครับ
2-3 เดือนที่ผ่านมานะคะ
และในปริมาณที่เหมาะสม
ค่ะ
นะครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงครับ
ค่ะ
สนับสนุนโดยน้ำมันรำข้าวคิงคุณประโยชน์เพื่อคุณ